สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาหาจิ๊โป่มอีกคือเก่าครับ ตอนนี้เป็นช่วงกลางเว็นแล้วครับ เลาะมาตามป่าเนาะครับเนาะ ต้องแนมเบิ่งดีๆ ครับ ว่าขวยเพิ่นอยู่ไสครับ มื้อนี้ครับได้แล้วหกตัวครับ นี่กำลังสิหาเพิ่มครับ พ้อแล้วครับพี่น้องครับ นี่น่าสิแม่นครับ ตรงนี้ครับ นี่ มีการปิดฮูไว้แนวนี้คือครับ แต่ว่าฮูนี่บ่หนาครับ เพราะว่าอาจจะมีตะขาบครับ เข้าไปอยู่ข้างใน บ่เสี่ยงดีกว่าครับ เอาตัวที่มันฮูปิดครับ ปลอดภัยที่สุด เดี๋ยวสิลองเบิ่งครับ โอ้ เลิกแฮงครับพี่น้องครับ ปูน ลุ่มๆ พุ้นครับ นี่ครับ โตแม่ครับ โตแม่นี่เพิ่นสิอยู่เลิกเลยครับ แต่ว่าโตผู้นี่เพิ่นสิอยู่ตื้นแน่ โอ้ เอาจนเมื่อยครับพี่น้องตัวนี้ ตัวนี้ใหญ่แฮงครับพี่น้อง น่าสิแม่นอยู่ครับ ใหม่ๆ อยู่ครับ ใหม่ๆ อยู่ เดี๋ยวต้องลองเบิ่งครับ ต้องลองเบิ่ง ขุดมาแล้วเพิ่นแยกเป็นสองฮูครับพี่น้อง ทางนั้นอันหนึ่ง ทางนี้อีกฮูหนึ่ง โอ้ มีทั้งสองตัวบ่หรือจั่งใดครับ บางฮูก็ซ้อนกันครับพี่น้องครับ เอา พ้อแล้วพี่น้องครับ นี่พ้อแล้ว โอ้ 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 นี่ครับ ระวังมันกัดครับ <laughs> โอ้ พ้ออีกตัวหนึ่งครับพี่น้องครับ สมเพิ่นขวยใหญ่ เพิ่นมีสองตัวล่ะ <laughs> ตัวดำๆ โอ้
ไว้เพิ่นอยู่นำหมู่นั้น เพิ่นฮู้กวดมาดัดกันนี่มันวะ
พ้ออีกแล้วครับ พ้ออีกแล้ว ตัวที่สามครับ ขวยนี่ได้สามตัว โอ้ คักคัก ขวยใหญ่สมอีหลี อันนี้น่าจะแม่นอีกครับนี่ เดี๋ยวลองเบิ่งครับ ลองเบิ่ง แต่ว่าขวยบ่ใหญ่ครับ ตัวนี้ขวยน้อยๆ สิมีตัวเดียวบ่จักครับ ออกจากป่ามาแล้วครับพี่น้องครับ เมื่อยครับ ขุดบ่ไหวเพราะว่าฮากไม้หลายครับ <laughs> เข้ามาป่ากล้วยครับบัดนี้ นี่ครับ อีกหม่องหนึ่งที่ได้ยินเสียงฮ้องครับ น่าสิมี มาแล้วก็จ๊ะเอ๋เลยครับ นี่ครับ ฮูตันแบบนี้ต้องมีแน่นอนครับ เดี๋ยวสิลองเบิ่งครับ อ่ะ นี่ก็แม่นอีกแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ย เดี๋ยวเซามีแฮงก่อน ได้ละตัวหนึ่งมาหัน เอ้า พี้อีกครับ โอ้ ใกล้ๆ กันครับ มื้อนี้เป้าหมาย 20 โตได้แน่นอนแนวนี้ ครับ ลองเบิ่งกัน โอ้ย พอแล้วครับ พอแล้ว นี่ แล่นเข้าไปอีกแล้ว นี่ โอ้ย กว่าสิได้ตัวนี้พี่น้องครับ เลิกสุดๆ ครับ ตัวสุดท้ายมื้อนี้ โอ้ย เกือบเป็นลม อ่ะ ประสบผลสำเร็จครับมื้อนี้ นี่ครับ ข้างนอก เช้านี้ครับ เช้านี้ เอาซ้ำนี่นะครับ พอได้ป่นก่อน เพราะว่าเอาไว้ให้เพิ่นแพร่พันธุ์เนี่ยเนาะ